อิสราเอลเดินหน้าโจมตีกรุงเบรุตพร้อมเตือนชาวเลบานอนในภาคใต้ให้อพยพภาพของสำนักข่าว AP ซึ่งเป็นภาพจากการถล่มโจมตีโดยอิสราเอลในทางตอนใต้ของเลบานอนนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นพาดหัวข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการถล่มด้วยการปฏิบัติการทางอากาศจากทางอิสราเอลเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่มีการปฏิบัติการทางอากาศก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะฮะก็จะเป็นอาคารซึ่งถูกทำลายลงไปเป็นซากปรักหักพังแล้วก็มีคนนั้นเดินไปเดินมาตรวจดูสภาพนะฮะซึ่งเป็นคนซึ่งอยู่ในพื้นที่นั้นนะฮะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของเลบานอนเปิดเผยเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาว่าการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 6 คนและมีคนบาดเจ็บไม่ต่ำกว่า 7 คนอันนี้ที่อาคารอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในกรุงเบรุตเพราะฉะนั้นเวลาอิสราเอลเขา บอกว่าเขาโจมตีทางอากาศแล้วก็เป้าหมายคือฮิสโบลเลาะห์เนี่ยแต่เวลาเขาถล่มไปทั้งอาคารเนี่ยนะฮะมันก็คืออาคารอพาร์ตเมนต์ซึ่งก็มีผู้บริสุทธิ์ซึ่งอาศัยอยู่ด้วยแต่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับกองทัพอิสราเอลเขายืนยันเดินหน้าในการปฏิบัติการของเขาที่ทางการ IDF เขาบอกว่าพุ่งเป้าไปยังเมืองหลวงของเลบานอนต่อเพื่อดำเนินการในการกำจัดกลุ่มติดอาวุธฮิสโบลเลาะห์พร้อมๆกับร้องขอให้ประชาชนชาวเลบานอนในพื้นที่กว่า 60 เมืองทางตอนใต้ของประเทศเลบานอนให้อพยพออกจากบ้านเรือนทันทีอิสราเอลรายงานด้วยนะครับว่ากองทัพได้ทำการโจมตีทางอากาศเข้าใส่เป้าหมายกลุ่มฮิสโบลเลาะห์ประมาณ 200 จุดทั่วเลบานอนด้วยกันนะฮะ 200 จุดนะครับทั่วเลบานอนโดยรวมถึงอาคารแห่งหนึ่งในเมืองบินจาเบลทางตอนใต้ของเลบานอนที่กลุ่มติดอาวุธฮิสโบลเลาะห์นี้ใช้เป็นพื้นที่ในการเก็บอาวุธแล้วก็มีการสังหารนักรบของฮิสโบลเลาะห์ไปได้ถึง 15 คนเอาจริงๆแล้วเลบานอนเนี่ยเป็นพื้นที่ซึ่งอิสราเอลได้เข้าไปมีบทบาทมาโดยตลอดนะฮะด้วยแนวทางในการเข้าไปมีบทบาทแล้วก็ถึงเวลาแบ่งปันอำนาจกับฝ่ายอื่นๆไม่ว่าจะเป็นซีเรียหรือแม้กระทั่งสหรัฐอเมริกาอิสราเอลประกาศว่าทหาร 8 นายของทางกองทัพอิสราเอลหรือ IDF เนี่ยถูกสังหารในการต่อสู้กับฮิสโบลเลาะห์ด้วยหลังเริ่มปฏิบัติการภาคพื้นดินแบบจำกัดเข้าไปในเลบานอนเพียง1วันนายกเนทันยาฮูกล่าวในคลิปวิดีโอส่งสารแสดงความเสียใจว่าเราอยู่ท่ามกลางสงครามที่หนักหน่วงเพื่อจัดการกับแกนแห่งความชั่วร้ายหรือ Axis of Evil ถ้าเป็นผมผมจะแปลว่าอักษะนะฮะอักษะแห่งความชั่วร้ายอันนี้เป็นศัพท์ที่อดีตประธานาธิบดีบุชมักจะใช้รอบที่บุชเป็นประธานาธิบดีจะใช้กับอิรักอิหร่านแล้วก็เกาหลีเหนือแต่ว่าผมก็จะว่าในทัศนคติของเนทันยาฮูเนี่ยอักษะแห่งความชั่วร้ายในที่นี้ก็คงจะรวมไปถึงฮิสโบลลาห์ฮามาสแล้วก็อิหร่านแล้วก็ซีเรียประมาณนี้นะฮะเขาถึงปฏิบัติการเปิดศึกรอบด้านเช่นนี้ถ้าคุณถามอยู่ว่ากองทัพของเลบานอนอยู่ไหนนะฮะย้อนกลับไปดูคลิปของรายการหม่อมปลื้มวิเคราะห์ The Daily Shot เมื่อวานนี้ได้ซึ่งผมอ่านรายงานของ BBC ในประเด็นเดียวกันนี้ อิหร่านพยายามทำลายอิสราเอลนะฮะเนทันยาฮูบอกนั่นจะไม่มีทางเกิดขึ้นเพราะเรายืนหยัดร่วมกันด้วยความช่วยเหลือของพระผู้เป็นเจ้าเราจะชนะไปด้วยกัน เราจะนำตัวประกันทางใต้กลับคืนมาเราจะนำประชาชนทางเหนือของเรากลับมาเราจะทำให้มีความมั่นใจในความเป็นนิรันดร์ของอิสราเอลโอ้โหมันเป็นการใช้ภาษาซึ่งเต็มไปด้วย code word ทางด้านศาสนาทั้งนั้นเลยนะฮะ ส่วนผู้ประสานงานพิเศษในเลบานอนของทาง UN เนี่ยเขาโพสต์ข้อความใน Twitter ว่าเป็นอีกคืนหนึ่งที่นอนไม่ได้นะฮะในกรุงเบรุตนะฮะนอนไม่หลับคอยนับเสียงระเบิดที่เขย่าเมืองไม่มีเสียงไซเรนเตือนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นต่อไปมีแต่ความไม่แน่นอนที่รออยู่ข้างหน้าความวิตกกังวลความกลัวที่มีอยู่ทุกหนทุกแห่งนะฮะก็ที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงของ UN เขาก็มีการจัดประชุมฉุกเฉินขึ้นมาเพื่อ รับมือกับเรื่องนี้ในขณะที่เลขาธิการ UN ก็เป็นบุคคลที่ประเทศอิสราเอลประกาศว่าเป็น person non grata คือกรุณาอย่าเข้ามาเหยียบประเทศ เป็นศัตรูของอิสราเอลไปเรียบร้อยแล้ววาทกรรมของแอนโตนิโอ
Madam President,
กูเตเรสเลขา UN ก็คือวาทกรรมที่ไม่ค่อย
Excellencies,
พอใจของการปฏิบัติการของอิสราเอลนะ
the raging fires in the Middle East
ฮะอย่างค่อนข้างชัดเจนใน ที่นี้เพราะจริงๆ
are fast becoming an inferno.
แล้วอย่างคุณถ้าคุณดูเมื่อคืนนี้เนี่ยอิสราเอลเขาถล่มเนี่ยแหล่งพักพิงของผู้ซึ่งไม่มีที่อยู่อาศัยในเวสต์แบงค์นะฮะคือเขาถล่มเข้าไปมันเป็นพื้นที่ที่หน่วยงานทางด้านองค์กรภาคประชาสังคมรวมทั้ง UN ก็ดูแลอยู่คือพูดง่ายๆคืออิสราเอลเขาปฏิบัติการรอบนี้เขาไม่ได้มีความเกรงใจต่อภารกิจของบรรดา Blue Helmets เลยเลขา UN อันโตนิโอ กูเตเรสซึ่งเป็น Person non grata ของอิสราเอลเขาบอกว่าไฟที่ลุกโหมกระหน่ำในตะวันออกกลางนั้นกำลังกลายเป็นเพลิงนรกอย่างรวดเร็วแล้ว เรียกร้องให้มีการหยุด ยิง นะฮะคำว่าเรียกร้องให้หยุด
Exactly 1 week ago,
ยิงคือเรียกร้องให้อิสราเอลหยุดรบสักทีนะฮะและอีกฝ่ายจะได้มีโอกาส
I briefed the Security Council about the alarming situation in Lebanon.
ถอยบ้างอะไรประมาณนี้นะฮะนั้นเลขา UN ก็แสดงถึงความ
Since then,
เป็นห่วงเป็นใยต่อ
things have gone from bad to much,
พลเมืองของแต่ละประเทศซึ่งกลายมาเป็นผู้ซึ่งอพยพภายในประเทศ
much worse.
ของตนเองหรือ
As I told the Council last week,
ศัพท์เทคนิคเขาเรียกว่า internally displaced persons
the Blue Line has seen tensions for years.
UN ส่งเจ้าหน้าที่รักษาสันติภาพเกือบ 10,000 คนไปที่ทางภาคใต้ของเลบานอนเพื่อสังเกตสถานการณ์ที่บริเวณชายแดนติดกับอิสราเอลแล้วกูเตเรสก็กล่าวว่าทั้งหมดจะประจำอยู่ในพื้นที่ต่อไปแม้อิสราเอลจะขอย้ายเจ้าหน้าที่ชุดดังกล่าวออกไปยังจุดอื่นอิสราเอลไม่ต้องการให้เจ้าหน้าที่ UN เข้าไปเสริมเพราะว่าอิสราเอลต้องการถล่มพื้นที่บริเวณนั้น คณะผู้แทนของเลบานอนประจำ UN บอกว่าคำกล่าวอ้างของอิสราเอล ว่าการโจมตีของกองทัพเข้าไปในเลบานอนเป็นไปอย่างจำกัดเพราะฉะนั้นสถานการณ์ในเลบานอนร้ายแรงจริงและมันจะมีความต่อเนื่องในการปฏิบัติการไปเรื่อยๆผู้แทนอิสราเอลเขากล่าวนะในที่ประชุมของ UN เขาบอกว่าอิหร่านต้องรับผลกรรมอย่างหนักต่อการโจมตีในรอบนี้ส่วนทูตสหรัฐนะฮะเขากล่าวในที่ประชุมใน UN ในรอบที่ผ่านมาซึ่งประชุมเรื่องเลบานอนเนี่ยแหละลิน ดา โทมัสกรีนฟิลด์เนี่ยจากสหรัฐก็บอกว่าไม่
I can't tell you what actions the Lebanese army should take or even predict what actions
ได้เป็นการป้องกัน ตนเองแต่อย่างใดแต่เรียกร้องให้สมาชิก ของคณะมนตรีความมั่นคง
they will take, but our goal is
แห่งสหประชาชาติดำเนินมาตรการลงโทษทาง
de-escalation. Thank you.
เศรษฐกิจต่อกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามหรือ
The United States think a ground incursion is necessary
Islamic Revolutionary Guards Corps IRGC อันทรงอำนาจของเตหะรานด้วยที่สนับสนุนการ
Necessary. Again, I'm not going to project.
ก่อการร้าย IRGC เนี่ยเขามีหน่วยปฏิบัติการซึ่งบางทีไปนั่งประชุมอยู่ที่ซีเรียแล้วก็นั่งประชุมอยู่ในอิหร่าน แล้วก็เป็นหน่วยปฏิบัติการที่ทางอิสราเอลนั้นพุ่งเป้าเลยนะฮะ IRGC นี่คือศัตรูหลักของอิสราเอลแล้วก็เป็นกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติซึ่งขึ้นโดยตรงกับอายาโตลาโคเมนีของอิหร่าน ท่านผู้ชมถ้ามีเวลาแล้วสนใจเรื่องการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยมีเว็บไซต์ของศูนย์ Wilson Center นะยกตัวอย่างเนี่ยสมมุติว่าผมต้องการข้อมูล background story เป็นข้อมูลเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกาแล้วก็เลบานอนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่สมัยที่เลบานอนประกาศความเป็นเอกราชจากฝรั่งเศสเนี่ยนะในยุคสมัยซึ่งอังกฤษเข้าไปสนับสนุนในปีคศ 1943 หลังสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยนะฮะมาจนถึงยุคปัจจุบันเนี่ยความสัมพันธ์ของสหรัฐมีกับเลบานอนอย่างไร มีช่วงที่สหรัฐอเมริกาส่งกำลังทหารเข้าไป 14,000 คนในยุคสมัยของดไวท์ ไอเซนฮาวเวอร์ที่เข้าไป back up ฝ่ายที่ต้องพยายามที่จะลดทอนอิทธิพลของผู้นำอียิปต์กาเมลอับดุลนาเซอร์ซึ่งเป็นอดีตผู้นำอียิปต์ที่ยิ่งใหญ่ที่ต้องการขยายบารมีตนเองเข้าไปในแม้กระทั่งในเลบานอนด้วยเนี่ยกาเมลอับดุลนาเซอร์เข้าไป back ฝ่ายอาหรับ nationalist ในเลบานอนฝ่ายที่ต้องการรักษาความเป็นเอกราชเขาก็ต้องได้รับการพึ่งพาอาศัยจากสหรัฐสหรัฐก็ไป back ฝ่ายเลบานอน nationalist ประเด็นก็คือว่าตอนนั้นก็มีบทบาทของสหรัฐในการประคองแนวทางในการแบ่งปันอำนาจที่ทำให้มีเสถียรภาพทางการปกครองและการเมืองในเลบานอนนั่นคือในปี 1958 ถ้าคุณดูในปี 1943 ตอนนั้นจะเป็นอังกฤษซึ่งเล่นบทบาท balance ฝรั่งเศส เพราะว่าฝรั่งเศสในยุคช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยในยุค Vichy regime ที่นาซีชักใยอยู่เบื้องหลังเนี่ยฝรั่งเศสพยายามที่จะเอาประเทศเลบานอนมาใช้เป็นพื้นที่ในการลำเลียงยุทโธปกรณ์แล้วก็อาวุธ ระหว่างอิรักและซีเรียเพื่อส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้ป้อนให้กับทางเยอรมนีก็ตอนนั้นเป็นอังกฤษเข้าไปสร้างสถานการณ์ที่นำไปสู่การประกาศความเป็นเอกราชจากฝรั่งเศสนั่นคือเลบานอนยุค 1943 เลบานอนยุค 1958 เนี่ยอเมริกาไป back up ฝ่ายที่ต้องการถืออำนาจโดยที่ไม่ต้องการให้อาหรับ nationalist ซึ่งอยู่ภายใต้ร่มเงาทางด้านความมั่นคงของผู้นำอียิปต์เนี่ยเข้ามาแทรกแซงการเมืองในเลบานอน เสร็จแล้วมันก็มียุคสมัยหลังจากนั้นเยอะแยะมากมายแต่ว่าผมจะบอกว่าบทความที่ผมแนะนำให้อ่านเนี่ยท่านผู้ชมสามารถคลิกเข้าไปดูเองได้นะฮะคุณเข้าไปที่ Wilson Center ตามที่ผมดึงเข้ามาให้ดูเนี่ยนะ wilsoncenter.org เขาตั้งชื่อตามอดีตประธานาธิบดีสหรัฐ Woodrow Wilson Woodrow Wilson เป็นผู้ริเริ่มคิดค้นแนวคิดของ League of Nations ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจที่ก่อให้เกิดองค์กรสหประชาชาติตั้งแต่แรกนะฮะสหประชาชาติมาจากการออกแบบโดยสหรัฐนะครับแล้วก็เป็นโปรเจกต์ซึ่งเกิดขึ้นหลังจากที่มีการออกแบบอีกโปรเจกต์หนึ่งโดยไอ้โปรเจกต์ดั้งเดิมเนี่ยมีชื่อว่า League of Nations แต่ว่าอเมริกาพับแผนนั้นไว้ก่อน แผนเดิม League of Nations เนี่ยเป็นโปรเจกต์ของอดีตประธานาธิบดีสหรัฐอีกคนหนึ่งนะฮะคราวนี้ Woodrow Wilson เนี่ยเขาเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในอดีตของสหรัฐเนี่ยอดีตประธานาธิบดีนั่นก็มีศูนย์ซึ่งตั้งชื่อตามเขา แล้วในศูนย์เนี่ยเขาก็จะมีงานเขียนอะไรเงี้ยแล้วงานเขียนฉบับเนี่ยนะฮะผม นั่งอ่านดูอีกรอบเนี่ยเขาสรุปสถานการณ์ได้ดีว่า lessons from diplomacy นะ American diplomacy towards Lebanon เล่าเรื่องได้น่าสนใจ แต่ว่าผมไม่ได้จะแนะนำให้อ่านแค่บทความนี้ ผมจะแนะนำว่าถ้าคุณสนใจเรื่องการเมืองระหว่างประเทศเนี่ย แล้วถ้าคุณต้องการจะอ่านสิ่งที่อาจารย์ในรั้วมหาวิทยาลัยเขาสอนเด็ก แล้วก็แนะนำให้เด็กไปอ่านในเวลาเรียนเรื่องพวกนี้ ในสหรัฐเนี่ยนะฮะคุณก็ต้องเข้ามาดูเว็บอย่างนี้แหละนะฮะบทความนี้เขาเท้าความไปถึงในอดีต ไม่ว่าจะเป็นยุคของไอเซนฮาวเวอร์หรือแม้กระทั่งยุคที่ซีเรียแล้วก็อิสราเอลเนี่ยมองว่า PLO เนี่ยหรือองค์กรซึ่งตั้งขึ้นมาเพื่อปลดแอกชาวปาเลสไตเนียนเนี่ย PLO ซึ่งตอนแรกเป็นองค์กรการก่อการร้าย แต่ในที่สุดในยุคของยัสเซอร์อาราฟัตขาลงเนี่ยกลายมาเป็นองค์กรซึ่งไม่ค่อยมีเขี้ยวเล็บ แล้วปัจจุบันเปลี่ยนชื่อไปเป็น PA นะครับจาก PLO ไปเป็น PA จาก Palestinian Liberation Organization ไปเป็น Palestinian Authority แล้วก็ย้ายฐานปฏิบัติการเนี่ย จากเมื่อก่อนซึ่งเคยปฏิบัติการอยู่ในประเทศเลบานอน นะหลังจากที่ทั้งซีเรียและอิสราเอลขับไล่ PLO จากเลบานอนเนี่ย ในอดีตเนี่ยในปี 1976ซีเรียและอิสราเอลมีภารกิจร่วมกันในการขับไล่ PLO ออกไปจากเลบานอน PLO ก็เลยย้ายฐานปฏิบัติการเอาง่ายๆไปอยู่ที่เวสต์แบงค์นะฮะซึ่งเวสต์แบงก์ก็เป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่ซึ่งในที่สุดแล้ว ถึงแม้ว่า UN พยายามที่จะ set up ให้เป็นพื้นที่ซึ่งมันค่อนข้างปลอดภัย แต่ว่ามันก็โดนอิสราเอล รุกคืบเข้าไปได้ตามอำเภอใจของอิสราเอลนะฮะเพราะเล็กเกินไปที่จะสู้ แต่ว่าผมจะบอกว่าในสมัยก่อนเนี่ยเลบานอนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ปลอดการแบ่งปันอำนาจที่ประเทศอื่นเข้ามาแทรกแซง เพราะว่าในช่วง 1976 เนี่ยจนถึงปี 1984 เนี่ยมีทั้งนาวิกโยธินสหรัฐเป็นพัน มีทั้ง PLO มีทั้งซีเรีย มีทั้งอิหร่าน เข้าไป power share แล้วก็ไปใช้สมรภูมิแห่งเลบานอนในการเป็นประเทศที่ไปแย่งชิงอำนาจกัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนมันไม่ใช่ สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้สำหรับเลบานอนเป็นเรื่องปกติอย่างมาก ก็คือว่าเป็นประเทศซึ่งสามารถเป็นเมืองขึ้นต่อกองทัพของประเทศอื่น และกลุ่มการก่อการร้ายของประเทศอื่น หรือกลุ่มปลดแอกพลเมือง เลบานอนเป็นพื้นที่ที่พอไม่มี PLO พอ PLO ไปอยู่ West Bank เป็น PA อิหร่านก็เข้าไปฟูมฟักก่อสร้างฮิสโบลเลาะห์ซึ่งตอนแรกเป็น terrorist cell เฉยๆเนี่ยฮิสโบลเลาะห์ก็กลายมาเป็นพรรคการเมือง คุณต้องเข้าใจนะฮะพอไม่มี Palestinian Liberation Organization เนี่ยซีเรียแล้วอิสราเอลเนี่ยกำจัดหรือผลักดันให้ PLO นั้นย้ายถิ่นฐานเนี่ยและเสร็จแล้วนาวิกโยธินสหรัฐก็ดูแลพื้นที่เป็นระยะ แต่พอโรนัลด์เรแกนสั่งให้ทหารอเมริกันกลับบ้านเนี่ยพื้นที่เลบานอนเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่อิหร่านเข้าไปควบคุมกลไกทางการเมืองและการปกครองอีกทีหนึ่งอยู่ดี เลบานอนเป็นประเทศซึ่งไม่เคยปลอดการแทรกซึมหรือ infiltration ของประเทศอื่น เป็นประเทศซึ่งเป็นสมรภูมิแย่งชิงอำนาจกลางระหว่างอิสราเอล ซีเรียสหรัฐ อังกฤษ ฝรั่งเศส หรือแม้กระทั่งยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอาณาจักรออตโตมัน ลากมาจนถึงปี 1990 เป็นต้นมาเอาจริงๆแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของฮิสโบลละฮิสโบลละเนี่ยไปเติบโตในเลบานอนกลายมาเป็นองค์การการก่อการร้ายซึ่งใหญ่โตมโหฬารและกลายมาเป็นกองทัพพิเศษซึ่งมีปีกทางการเมืองที่ผู้นำเนี่ยฮัสซาน นัสราลาเนี่ยโดนเก็บทั้งหมดเนี่ยไปเติบโตในเลบานอนภายใต้การชักใยของอิหร่านแต่ถ้าไม่มีฮิสโบลละในเลบานอนมันก็จะมี Palestinian Authority แบบเมื่อก่อน ซึ่งก็เป็นกลุ่มการก่อการร้ายเช่นเดียวกันซึ่งปฏิบัติการก่อการร้ายในซีเรียแล้วก็ในอิสราเอล และถ้าไม่มี PLO และถ้าไม่มีฮิสโบลละก็มีทหารสหรัฐเข้าไปควบคุมแผ่นดินของเลบานอนอยู่ดีกองทัพของเลบานอนทำหน้าที่เปรียบเสมือนหน่วยรักษาความปลอดภัยแปลเป็นภาษาไทยภาษาชาวบ้านคือรปภ.แต่กองทัพที่แท้จริงซึ่งถืออำนาจหลักในการควบคุมแผ่นดินของเลบานอนเนี่ยจะไม่ใช่กองทัพของเลบานอนเพราะฉะนั้นสถานการณ์ซึ่งมันเป็นอยู่ในวันนี้ที่เดี๋ยวสักพักอิสราเอลจะบุกเข้าไปมากกว่านี้อีกอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องซึ่งแปลกประหลาดเพราะว่าแต่ละประเทศในบริเวณนั้นและประเทศซึ่งไม่ได้อยู่ในบริเวณนั้นซึ่งเป็นระดับมหาอำนาจก็เคยบุกเข้าไปในเลบานอนทั้งนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเป็นอยู่ในวันนี้เป็นเรื่องปกติของประเทศ แล้วก็กลุ่มการก่อการร้ายแล้วก็กองกำลังต่างๆในตะวันออกกลางคือมันไม่ใช่ว่าตะวันออกกลางเป็นชนวนสงครามโลกตะวันออกกลางคือสมรภูมิแห่งการสู้รบตลอดเวลาที่ต่อให้มันมีสภาวะซึ่งเป็นสภาวะสันติภาพในภูมิภาคอื่นในโลกซึ่งส่วนใหญ่มันเป็นเช่นนั้นในตะวันออกกลางก็ยังมีความขัดแย้งไปเรื่อยๆมันแค่อยู่ที่ว่าจะรบกันตรงหรือรบผ่านตัวแทนจะรบผ่านฮิสโบละรบผ่านฮามาสหรือจะรบโดยตรงโดยที่รบกับอิหร่านแต่รบโดยตรงโดยที่รบกับอิหร่านในกรณีของอิสราเอลเนี่ยรบกันไปรบกันมาเนี่ยมันก็มีการยิงสกัดขีปนาวุธกันได้ มันก็เลยไม่จบมันก็เลยกลับมารบผ่านตัวแทนอีก ที่ผมเล่าทั้งหมดนี้ให้ฟังเนี่ยก็เพราะว่า ผมต้องการที่จะลดความเชื่อว่ามันจะมีสงครามโลกครั้งที่3ถึงแม้ว่าผมอยากจะเห็นผมเชื่อว่ามันไม่ได้เห็นเพราะว่าไอ้ความเป็นจริงก็คือว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่เขารบกันไม่รู้จักจบเนี่ยมันก็คือในตะวันออกกลางนี่แหละนั่นคือสิ่งที่เป็นปกตินะของเลบานอนของอิสราเอลอิหร่านซีเรียเนี่ยมันเป็นปกติซึ่งเขาเป็นแบบนี้มันแค่พอมันรุนแรงขึ้นมากกว่าปกติเล็กน้อยมันก็จะได้พื้นที่ข่าว แล้วก็ทำให้คนอื่นซึ่งอาศัยอยู่ในประเทศอื่นซึ่ง อยู่อย่างค่อนข้างแสนสบายไม่ว่าจะเป็นประเทศยากจนหรือประเทศร่ำรวยเนี่ยได้เห็นว่าเวลามันมีความขัดแย้งแบบนี้เนี่ยสถานการณ์มันเป็นเช่นไรนะฮะ